ในยุคโชซอนของเกาหลี มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าซูจิน เธอใช้ชีวิตเรียบง่ายในหมู่บ้านของเธอ ซูจินไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เธอชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ ตั้งแต่พ่อกับแม่ของเธอเสียชีวิตลง เธอก็อยู่คนเดียวมาตลอด วันหนึ่ง ขณะที่เธอขึ้นไปหาฟืนบนเขาลูกหนึ่ง เธอก็ได้พบกับบางอย่างที่แปลกประหลาด มันเหมือนประตูที่ถูกเปิดออก และมีแสงเรืองรองสาดส่องออกมาจากบานประตูบานนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หญิงสาวจึงค่อยๆยื่นมือไปแตะที่ช่องประตูบานนั้น แม้จะรู้สึกกลัว แต่ความอยากรู้นั้นมีมากกว่า โดยที่เธอไม่รู้มาก่อน ว่านั่นคือประตูแห่งมิติ ที่จะพาเธอไปสู่อนาคตอีกหลายร้อยปีข้างหน้า ทันใดนั้นเอง ร่างของเธอก็เหมือนถูกแรงดึงดูดเข้าไปภายในช่องประตูนั้น พริบตาเดียว เธอก็พบว่าตนเองได้มาอยู่ในเมืองที่พลุกพล่าน เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า และแสงไฟนีออนหลากสี มียานพาหนะวิ่งกันให้ขวักไขว่ มันมีสี่ล้อบ้าง มีสองล้อบ้าง เธอตื่นตะลึงกับภาพที่เห็น นี่มันอะไรกัน แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่ขณะที่เธอกำลังคิดอะไรอยู่นั้น เธอก็ได้พบกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าแทยอน เขาเห็นเธอแต่งชุดแปลกๆ คิดว่าเป็นนักแสดงจากกองถ่ายที่ไหน จึงเดินเข้าไปทักทาย เพราะคิดว่าเธอเป็นดารา สวัสดีครับ คุณมาถ่ายหนังแถวนี้เหรอครับ หญิงสาวยืนงง ผู้ชายคนนี้เขาหมายถึงอะไร เธอจึงได้แต่ยิ้มรับอย่างเป็นมิตร และถามคำถามกลับ จนชายหนุ่มแปลกใจ ที่นี่คือที่ไหนกันคะ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ชายหนุ่มทำหน้าฉงน เธอคนนี้ดูแปลกๆ แต่งตัวเหมือนอยู่ในยุคโชซอน ถ้าไม่ใช่ดารา แล้วเธอมาจากไหนกันนะ ที่นี่คือ กรุงฮันยาง คุณไม่เคยมาที่นี่หรอกเหรอครับ แล้วคุณมาจากไหน เดี๋ยวผมไปส่ง หญิงสาวส่ายหน้าทำท่าจะร้องไห้ แทยอนเห็นท่าไม่ดี จึงรีบปลอบใจ และพาเธอเดินออกไปจากจุดนั้น เนื่องจากมีผู้คนพลุกพล่าน ทุกคนจ้องมองมาที่สองคน อาจเข้าใจผิดได้ ชายหนุ่มพาหญิงสาวแปลกหน้าไปกินอาหาร ซึ่งอาหารนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากยุคของเธอ ซูจินจึงกินได้ แทยอนเห็นเธอกินอาหารได้ก็ดีใจ หลังจากนั้นก็พาเธอไปเที่ยว เธอตื่นเต้นมาก เพราะในยุคเธอไม่มีแบบนี้ มันแปลกมาก ที่บ้านฉันไม่มีแบบนี้เลย จริงสิ บ้านคุณอยู่ที่ไหน ทำไมถึงไม่เคยเห็นเครื่องเล่นแบบนี้ มันก็มีอยู่ทั่วไปเหมือนกันหมดทั้งนั้น ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันมาจากที่ไหน แล้วก็มาที่นี่ได้ยังไง จำได้ว่าฉันยื่นมือเข้าไปในบานประตูบานหนึ่ง แล้วมันก็ดูดฉันเข้าไป แล้วก็มาโผล่ที่นี่แหละ เธอคงหมายถึงประตูมิติ ยุคนี้ยังมีประตูมิติอยู่อีกหรือเนี่ย แทยอนคิดว่าหญิงสาวคนนี้คงจะมาจากอดีตแน่ๆ จึงอาสาดูแลเธอ เพราะหากปล่อยไปเธอคงแย่แน่ๆเลย เขาพาซูจินไปที่ห้องพักที่เป็นตึกแถวสูง4ชั้น ที่นั่นเขาพักอยู่คนเดียว งานนี้เขาก็ต้องสละเตียงให้เธอ ส่วนตัวเขานอนที่โซฟาที่ตั้งอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องพัก ในคืนแรก ซูจินนอนไม่หลับ อาจเพราะแปลกที่แปลกทาง เธอพลิกกายไปมาอยู่หลายครั้ง กว่าจะหลับลงได้ ครั้นพอเช้าก็ได้กลิ่นอาหารที่หอมตลบ ลอยมาเตะจมูกน้อยๆของเธอ เนื่องจากขณะนั้นชายหนุ่มเจ้าของห้องกำลังทำอาหารเช้าอยู่ เมื่อได้กลิ่นที่หอมชวนกิน ร่างบางๆก็ลุกขึ้นโดยอัตโนมัติ ดวงตากลมโตจมูกน้อยๆ สูดดมหาที่มาของกลิ่น หญิงสาวลุกออกจากเตียง เดินเลียบๆเคียงๆไปตามหากลิ่น แต่ดันไปโผล่ที่ระเบียง ที่สูงหน้าหวาดเสียว เธอตกใจมาก ถอยครูดไปติดผนัง สองมือยกขึ้นมาปิดตา ส่งเสียงร้องกรีดด้วยความกลัว ชายหนุ่มได้ยินเสียงตกใจ ก็รีบวิ่งมาดูที่ระเบียง เห็นซูจินนั่งคุดคู้อยู่ที่พื้น ปิดตาด้วยความกลัว ตัวสั่นงันงก เขาก็แอบหัวเราะ ก่อนที่จะตรงเข้าไปปลอบใจ และนำตัวเธอเข้าไปในห้องพักดังเดิม ทำไมตื่นเช้าจัง ผมทำอาหารยังไม่เสร็จเลย ก็ข้าได้กลิ่นหอม ก็เลยลุกออกมาดู ไม่คิดว่าจะเจออะไรที่น่าหวาดเสียวขนาดนั้น <laughs> ตรงนั้นน่ะ เขาเรียกว่าระเบียงห้อง จะมีแบบนี้ทุกห้อง ถ้ากลัวความสูงก็อย่าไปตรงนั้นอีก เข้าใจไหม หญิงสาวพยักหน้าเงกๆรับคำ ก่อนที่ทั้งคู่จะทำจมูกฟุดฟิตพร้อมๆกัน มันคือกลิ่นอาหารไหม้ที่ชายหนุ่มตั้งไว้บนเตาแก๊สที่ยังเปิดแก๊สคาไว้ น้ำแกง แย่แล้ว เขารีบวิ่งเข้าไปในครัว โดยที่มีซูจินวิ่งตามไปติดๆ เมื่อไปถึงก็พบกับควันขโมง เขารีบปิดแก๊สทันที แล้วเปิดที่ระบายอากาศ ก่อนจะนำตัวหญิงสาวออกมาให้พ้นจากควันสีขาวเหล่านั้น โห เกือบไปแล้ว เกือบอะไรหรือเจ้าคะ ก็เกือบไฟไหม้นะสิ ที่แน่ๆ มันกินไม่ได้แล้วล่ะ เราคงต้องออกไปหาอาหารกินข้างนอกแล้วล่ะนะ หญิงสาวก้มหน้า รู้สึกผิด ว่าเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องตั้งอาหารทิ้งไว้จนเกิดเหตุ ข้าขอโทษ ข้าผิดเอง ที่ทำให้บ้านของท่านเกือบไฟไหม้ ไม่เกี่ยวกับเธอหรอก ผมสะเพร่าเอง ไม่ปิดแก๊สเสียก่อนที่จะเดินออกมาจากครัว อย่าโทษตัวเองเลยนะ ไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ในเช้าวันนั้น ทั้งสองได้ออกไปกินอาหาร ที่มีขายริมทางทั่วไป บางร้านก็มีอาหารพื้นบ้านโบราณที่ซูจินรู้จักดี เธอจึงกินข้าวได้บ้าง ส่วนอาหารสมัยใหม่ เธอกินไม่ค่อยเป็น ชายหนุ่มต้องคอยสอนให้กิน เพื่อที่เธอจะได้ชินกับการอยู่ในยุคอนาคตแบบนี้ หลังจากที่กินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว แทยอนก็พาซูจินไปเดินช้อปปิ้งที่ตลาดคนเดิน เพื่อหาเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เธอสวมใส่ แทนชุดฮันบกโบราณที่เธอกำลังสวมใส่อยู่ จนใครๆคิดว่าเธอกำลังถ่ายละคร แต่กว่าจะได้ชุดที่เธอชอบ ก็ปาไปครึ่งค่อนวัน แล้วซูจินก็ได้ชุดใหม่มาหลายชุด ซึ่งแทยอนก็เป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด ข้าไม่มีเงินมาคืนให้ท่านหรอกนะ ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง จิบจิบ หืม จิบจิบ คือหมายถึง เล็กน้อยน่ะ เราไปกันเถอะ หญิงสาวจากอนาคต ค่อยๆเรียนรู้คำศัพท์ยุคใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แทยอนพาซูจินขึ้นรถประจำทาง ซึ่งแน่นอนมันสร้างความตื่นเต้นให้กับเธอเป็นอย่างมาก จนเกร็งไปทั้งตัว เพราะเคยนั่งแต่รถม้า ไม่เคยนั่งรถเหล็กคันใหญ่และยาวแบบนี้ แถมคนก็เยอะแออัดจนเธอแทบหายใจไม่ออก เมื่อลงจากรถได้ ก็ถึงกับอาเจียนพุ่งออกมาทันที สุจิน เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า แทยอนรีบเปิดน้ำจากขวดให้เธอได้กลั้วปากกลั้วคอ และได้ดื่มน้ำ ก่อนจะพาเธอไปนั่งพักที่ม้านั่งของป้ายรถประจำทาง ระหว่างที่อยู่ในยุคปัจจุบัน แทยอนก็ได้พาเธอไปเที่ยวทุกที่ เธอมีความสุขมากจนลืมอดีตไปเลย หญิงสาวเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคนในยุคนี้ ทำให้เธอสนุกและไม่อยากกลับไปในอดีตอีก หลายเดือนผ่านมาทั้งสองก็มีความรู้สึกดีๆต่อกัน จนกลายเป็นความรัก ที่ไม่อยากพลัดพรากจากกัน แต่แล้ววันที่ทั้งสองจะต้องจากลาก็มาถึง แสงเรืองรองส่องมาจากประตูมิติภายในห้องพัก ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังนั่งพูดคุยและหยอกล้อกันอย่างมีความสุข เมื่อมีแสงประหลาดเกิดขึ้นภายในห้อง แทยอนก็กระโจนเข้าไปสวมกอดซูจินไว้แน่น พร้อมละล่ำละลัก ซูจิน ผมไม่ให้คุณไปไหนนะ อย่าจากผมไปนะ ซูจิน หญิงสาวไม่พูดอะไร มีเพียงน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เธอรู้ดีว่าเธอจะต้องกลับไปใช้ชีวิตตามที่ควรจะเป็น เพราะที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ หญิงสาวสวมกอดชายหนุ่มไว้แน่นเช่นกัน และปลอบใจเขาว่า ต้องอดทน มันถึงเวลาแล้ว มีพบก็ต้องมีจาก คุณเคยบอกกับฉัน ไม่ใช่หรือ แทยอน มันก็ใช่ แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้ ชายหนุ่มยังคงสวมกอดเธอไว้แน่น แต่โชคชะตาก็ไม่สามารถยื้อเธอเอาไว้ได้ ร่างของเธอค่อยๆคลายออกจากอ้อมแขนของคนรักอย่างช้าๆ ไม่ ไม่นะซูจิน ซูจิน อย่าจากผมไป ลาก่อนนะ แทยอน ร่างของหญิงสาวค่อยๆหายเข้าไปในประตูมิติที่มีแสงเรืองรองตลอดเวลา ชายหนุ่มตะโกนตามหลังไปด้วยความหวังว่าเธอและเขาจะได้พบกันอีก ซูจิน ผมจะรอคุณกลับมานะ ซูจิน แล้วแสงเรืองรองตรงหน้าก็สลายหายไปในที่สุด ชายหนุ่มคุกเข่าร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียใจ เธอเป็นคนแรกที่เขารู้สึกดีด้วย และมีความสุขที่ได้อยู่กับเธอ มาบัดนี้ทุกอย่างว่างเปล่า ทิ้งไว้เพียงความทรงจำกับก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่ง ที่ซูจินเคยให้เขาไว้เป็นที่ระลึก ตอนที่ทั้งคู่ไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยกัน โดยที่เขาเองก็ได้ให้พวงกุญแจดอกไม้ให้กับซูจินเช่นกัน วันเวลาผ่านไป2 ปี ความทรงจำนี้ก็ไม่เคยจากพวกเขาไปไหนเลย จนวันหนึ่ง แทยอนรู้สึกเซ็งๆ จึงได้ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ เขานั่งอยู่ที่ม้านั่ง หน้าสระบัวที่กำลังชูช่อบานสะพรั่ง สีชมพูทั้งสระ แล้วจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ขอโทษนะคะ ฉันขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ เชิญครับ เขาขยับตัวให้เธอนั่งโดยที่สายตายังคงมองไปข้างหน้าอย่างเหม่อลอย หญิงสาวจึงนั่งลงข้างๆอย่างสุภาพ ในมือของเธอเล่นพวงกุญแจรูปดอกไม้ตลอดเวลา เสียงกระทบกันของโลหะทำให้ชายหนุ่มชำเลืองไปมองที่มือของหญิงสาว แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงหัวใจพองโตขึ้นมาทันที เมื่อพวงกุญแจพวงนี้ เป็นลายที่เขาออกแบบเองและสั่งทำโดยเฉพาะ และมีเพียงอันเดียว ซึ่งเขาได้ให้ไว้กับซูจิน ตอนที่ไปเที่ยวด้วยกัน ซูจิน นี่คุณใช่ไหมซูจิน แทยอนหันไปสวมกอดหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆไว้แน่นเพราะคิดว่าเธอคือซูจินแฟนสาวของเขาซึ่งความจริงแล้วหญิงสาวคนนี้เธอชื่อแฮวอนและแอบหลงรักชายหนุ่มอย่างแทยอนมานานหลายปีแต่ไม่มีโอกาสได้คุยกันวันนี้เธอโชคดีที่ได้มาเจอและไม่ต้องออกแรงใดๆก็ได้ความรักจากชายหนุ่มมาเต็มๆเพราะเธอมีใบหน้าคล้ายซูจินราวกับแกะซึ่งแท้จริงแล้วเธอก็คือซูจินกลับชาติมาเกิดแต่เขาและเธอยังหากันไม่พบซูจินในอดีตจึงได้มาสานสัมพันธ์ให้เขาและเธอได้พบกันจึงมีสิ่งแลกเปลี่ยนกันจะได้หากันเจอในชาตินี้นั่นก็คือก้อนหินและกุญแจรูปดอกไม้นั่นเองเรื่องราวของซูจินและแทยอนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ